แล้วครับพี่น้อง บรรยากาศสงกรานต์บ้านเฮา กันทรลักษ์บ้านเฮาพี่น้อง ไป โอ้ รถคือมาหลายเนาะ สงกรานต์บ้านเฮา ปีใหม่บ้านเฮาครับพี่น้อง ติดเบิด โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย สงกรานต์บ้านเฮา ชะลอ ชะลอไปก็ได้ หนาวบ่อีหล่า หนาวบ่ พากันหนาวอยู่บ่ ม่วนซื่นครับ ปีใหม่บ้านเฮา โอ้ โอ้ เป็นตาม่วนนะ โอ้ รถติดขนาดนะพี่น้อง อู้ คัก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  เอาเลยครับ เอาเลย โอ้ บ่ต้องเร็ว บ่ต้องเร็ว ไปเรื่อยๆ บ่ต้องไปไกลหรอก ได้บรรยากาศ โอ้ ม่วนซื่นแท้ครับพี่น้อง อ้าว ยาวอีหล่ายาว นี่แหละครับ ปีใหม่บ้านเฮา ม่วนซื่นกันครับพี่น้อง ยาวครับพี่น้อง ยาว
โอ้ ครับผม
เอาเลยครับ เอาเลย ไปเรียกวัดสลิง บ่เข้า บ่เข้า ถ่ายไป เดี๋ยวมันได้หลายแล้ว เอาม่วนครับม่วน โอ้ คือคักแท้เนาะ หน้าคือนวลดีแท้เนาะ มีแต่แป้งเต็มหน้านี่ตัวนี้ ยูเทิร์นกลับนี่ก็ได้ ยูเทิร์นกลับข้างหน้าเนี่ย เลาะเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง กันทรลักษ์บ้านเฮา อ้าว ถ่ายลงยูทูบครับ เลี้ยวด้วยก็ได้ นี่แหละครับบรรยากาศกันทรลักษ์ศรีสะเกษบ้านเฮา อู้ตาย โอ้ยถืกน้ำเลยพี่น้องกล้อง <laughs> ไปเลี้ยวข้างหน้าไม่ได้หน้าเลี้ยวข้างหน้า <laughs> นี่อันเขากลัว โอ้เป็นตะมวนแห้งพี่น้องปีนี้คือคืนแห้งครับพี่น้อง ปีใหม่น้อยคือคืนแห้งครับ เดี๋ยวไป รอเบิ่งบรรยากาศกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง โอ้ผลสาวๆผลย่างผล ไป ข้าง โอ้ หนุ่มๆสาวๆนี่ขวางถนนเลยเนาะ <laughs> ศรีสะเกษกันเองครับพี่น้อง อุ้ย บรรยากาศสองข้างทางพี่น้อง ม่วนซื่นม่วนซึม สุดยอดครับพี่น้องบรรยากาศสองข้างทาง ไป เลย ม่วนซื่นครับชุ่มฉ่ำเย็นดีครับพี่น้อง ศรีสะเกษกันเอง ไปเลย สุดยอดสุดยอด นี่แหละบรรยากาศ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ออกพี่ที่ออกพี่ ครับเลยเอาบรรยากาศเลย โอ้คือคืนแห้งครับพี่น้องอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ไปออกเมื่อเลยเอา มาบรรยากาศ หนาวพี่น้องหนาว ไป โอ้ หลังจากไปเลาะตลาดมาละพี่น้อง ก็มาเล่นหน้าบ้านเจ้าของครับพี่น้อง อ้าว มาร์ค จัดการมาร์ค <laughs> นะครับ มาเล่นหน้าบ้านเจ้าของเลยครับพี่น้อง <laughs> เล่นหน้าบ้านเจ้าของจวดๆ คือเก่าครับ ไปเลาะมาแล้วก็ได้ครับพี่น้อง โอ้ จนค่ำพี่น้องเอ้ย เอาจนค่ำเลยพี่น้อง เอาเลย เอาเลย ลุยเลย <laughs> เอาเลย เอาจนค่ำจนมืดเลยพี่น้อง อ้าว อ้าว เอาเลย <laughs> อ้าว <laughs> เอาอีก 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 <laughs> โอ้ย เล่นจนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย คัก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  <laughs> มาอีกเลยบ่ข้างหลังน่ะ แม่นบ่ กำลังมาน่ะ มีบ่ มีบ่ อย่าออกไปถนนเด้อ อ้าว ลุย อ้าว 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 โอ้ย คัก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  พวกขี่รถเป็นลมอันตรายเด้อบักหลา โอ้ย คักคักคักแฮง อ่ะ สู้น่ะไปไสเบิดล่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยครับพี่น้อง ขอให้ยูทูบเบอร์ทุกผู้ทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในวันปีใหม่ไทยครับพี่น้อง วันสงกรานต์เฮาเนาะ เล่นแต่อันเช้าจนฮอดค่ำครับพี่น้อง ก็ยังบ่เลิกบ่ลากันอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ในวันปีใหม่ไทยเฮา ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนรวยๆ เฮงๆ ทุกคนเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกราบคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง